กราบสวัสดีค่ะประคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ ประคำค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมาหาประคำนะคะ มาติดตามตัวเลขความฝันอีก คลิปนี้เป็นคลิปที่สองเนาะคุณป่าเนาะได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
แล้วฝันเด็ดฝันดีเนาะคุณป่าเนาะ
ค่ะ
เรื่องเล่าวเป็นจังใดก็ให้คุณป่าเพิ่นเว้าให้ฟังค่ะ
ฝันว่าเขานั่นม่วนเก่านั่นล่ะ เขามาชวนตอนนั้นคลิปแรกโอ้โตแรกนั่นวีคแรกนั่นเขามาชวนเล่น
เล่นโบกเนาะ
เล่นโบกวันนี้มาวีคนี่เขามาชวนเล่นไพ่เล่นไพ่ปอกเด้งเล่นไพ่ปอกเด้งก็มีแต่ปอกแปดกับปอกเก่าก็เลยเห็นแต่ปอกแปดกับปอกเก่านี่แหล้ว
ค่ะ
ส่วนป่าบ่ค่ะเล่น
ชวนพ่อบ้าน
โอ
งว้ดก่อนก็ส่วนพอหวานเนาะดิ
งวดก่อนก็ชวนพ่อบ้านเล่น
ส่วนเล่นโบกเนาะ
ชวนเล่นโบกงวดก่อนนี่งวดนี้มาชวนเล่นไพ่ปอกเด้งอีก
ค่ะ
งวดวันที่หนึ่งสิงหานั่นส่วนเล่นโบก
แม่น
มาส่วนลุง
ชวน
บาดนี้งวดวันที่สิบหกสิงหานี่ มาส่วนลุงไปเล่นไพ่อีก
เล่นไพ่ปอกเด้งเพิ่นว่า อันตอนนั้นก็บ่ชนะเราชุดนี้สิชนะบ่เพิ่นว่ามาเล่นอีกคือเก่า
ค่ะ
บ่ชนะคือเก่ามีแต่เราได้
ค่ะ เพิ่นมาถ่าเนาะเพิ่นจะแก้มือประมาณนั้นเนาะ
มาค่ะ อยากแก้มือเพิ่นว่ามาแก้มือ
ค่ะ แต่ว่ารอบนี้เอาไพ่มาแก้มือ
เอาไพ่มาแก้มือ
ในความฝันนั้นลุงเพิ่นก็ปอกแปดปอกเก้าอยู่จั่งซั้น
ปอกแปดปอกเก้าปอกอยู่สองเทื่อ
อ๋อบัดนี้เขาว่าจั่งใดป้า
เขาว่าสู้บ่ได้ดอก สู้บ่ได้เมื่อก็เด้ออาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นสู้เพิ่นบ่สู้แล้วเพิ่นว่ายอมยอมแพ้นะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ได้ยินมาว่าป้านี่ซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงแม่นบ่ก่อนสิฝัน ป้าเสี่ยงเลขตัวใด
เสียง หนึ่งห้าหนึ่งห้าหกหนึ่งหกห้าตัวกลับน่ะนะ
หนึ่ง ค่ะหนึ่งห้าหกหนึ่งหกห้านี่ฝันตอนมื้อใดคุณป้า
พันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืน
เบิ่งคือสิเก่งแต่เพิ่นว่าอื้อคุ้มเท่านี้เล่นการเล่นการพนันก็นะเพิ่นว่าเล่นไพ่ก็นะ
ค่ะ
มาเล่นก็มีแต่อันแพ้เรา
เพิ่นมากันจักคนป้า
มาหลายคนม่วนเก่าเพิ่นนั่นล่ะ เขาถือกว่าใดทางนี้ถือกว่าใดเพิ่นก็เฮบัดนั้นบ่แม่นว่าเพิ่นสิเฮเอาเพิ่นน่ะนะเพิ่นเฮ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ลูก
ค่ะ
เท่านี้เป็นลูก
เฮให้ลุง
เท่านี้เป็นลูก ลูกขาเพิ่นนั่นเป็นแม่เป็นเจ้ามือ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เจ้าของเพิ่น
ลุง ลุงปอกบัดใดก็เพิ่นก็เฮ
เพิ่นก็เฮเพิ่นก็เฮเพิ่นว่านั่น มันถือกอีกแล้ว มันเข้าอีกแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็เบิ่งบัดใดก็มีแต่ปอกเบิ่งบัดใดก็มีแต่ปอกบัดบัดนี้บัดเพิ่นสิอันนี้แล้วโอ้ยเพิ่นว่าสู้บ่ได้ดอกเด้ออาจารย์เพิ่นว่าสู้บ่ได้เมื่อก่อนเพิ่นว่า
ค่ะบัดนี้ได้ยินมาว่าก่อนมื้อคืนนี้ มื้อคืนนี้ฝันว่า เพิ่นมาชวนเล่นการพนันก่อนหน้านี้ก็ฝันบ่แม่นบ่ป้า
ฝันอยู่ฝันว่า เขาชวนไปเฮ็ดเนื้อ ไปเฮ็ดเนื้อบัดให้เราเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวบัดเพิ่นก็เลยเอิ้นป้าว่ามามานี่ยายมานี่เพิ่นว่า มาถ้าเก็บเอาตอนเนื้อมันออกแน่เพิ่นว่าว่านี่ อันนี้แล้ว เขาไปไล่ตีกันอยู่ตีกันมาเพิ่นว่าคันเจ้าอันนี้นั่นเจ้าทาตีลาตีอยู่ผีเด้อเพิ่นว่าลาตีนักเลงในบ้านออกมาก่อนเพิ่นว่า
ค่ะ
บ่อันนี้ซัดปากมันแล้วเด้อเพิ่นว่าผิดถูกยังค่อยเว้ากันเพิ่นว่า
ค่ะ
มื้อใหม่ค่อยเว้ากันเพิ่นว่ามันสินัดให้เฮามื้อวันที่16บ่มันถูกเลขบ่เพิ่นว่าเลขตัวนี้มันสิเข้าคิดว่า
ค่ะ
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 บัดนี้ป้าสิตีตัวเลขตัวใดคะ
ป้าก็มั่นใจเนาะ
089 098
ศูนย์แปดเก้าศูนย์เก้าแปด เป็นสองฝันที่ฝันเกี่ยวกับลุงเนาะป้าเนาะ
แม่น
สองคืนซ้อนเลย
ฝันเกี่ยว สองคืนซ้อน
หลังจากที่ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็มาเสี่ยง
มีแค่นี้ ก็ก็บ่ก็บ่ได้กะว่าเสี่ยงดอกก็ว่าถิ้มไว้นั่นล่ะมันจั่งใดมันจั่งมาฝันก็เลยว่า
ค่ะ คือในความฝันนั้นป้าก็อยู่กับลุงตลอดคือกัน
อยู่ตลอดก็คิดว่าเลขเลา
ก็อยู่นำกัน
เลขเลาก็สิสิเข้าของเลาอยู่จักอันนี้ล่ะของเลานั่น
ค่ะ บัดนี้เนื้อนี่ได้บ่ป้า
เลาก็ปาดเองเลาเขาก็มาขอเอา ขอเอาขอเอากระดูกข้างบ่ให้ข้อยเนื้อมันให้ข้อยกระดูกข้างก็เอาดอกมันว่า
ส่วนเนื้อนี่เอาไว้
ส่วนเนื้อเจ้าของเอาไว้
แต่ว่าเท่าที่มาติดตามเนาะป้าเนาะ ถ้าป้าฝันว่าได้เนื้อนี่ ว่าแม่นบ่พลาดแล้วเนาะป้าเนาะ
ค่ะ เป็นโตเลยไดนี่เพิ่นให้ปาด เพิ่นให้ปาดเพิ่นก็หนีจาก
เป็น งัวเป็นโตเลย
งัวเป็นโตปาดเอาซะปาด
อืม
เพิ่นก็ไปหาพากันไปเที่ยวงานไล่ตีกันออกมาแล้วเพิ่นว่าแต่เลาสัดปากมันเลาปาดเนื้ออยู่เลาสัดปากมันเพิ่นว่า
ค่ะ บัดนี้ได้ซัดบ่ป้า
ก็บ่ได้สัดแหล้วก็ยังว่าอันนี้น้อเพิ่นว่า มันก็บ่ทันแล่นออกมา
รอเขาออกมา
รอให้เขาออกมา
ค่ะ
ปาดเนื้อท่าอยู่นี่ล่ะรอเขาออกมาสัดปากมันโลด
ค่ะ
ค่ะ
ผิดถูกมื้อใหม่ค่อยเว้ากันเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดนี้ตัวปาดเนื้องัวนี่ป้าสิตีตัวเลขตัวใด
ก็เลขตัวเก่านั่นล่ะเลขตัว156 165นี่ล่ะ
หนึ่งห้าหกหนึ่งหกห้า
เพราะว่ามันเกี่ยว
อยากให้ป้ากันตัวปาดเนื้อไว้นำแหน่
เกี่ยว เอา56นี่แหล้ว6 165นี่ล่ะ
เอาตัวเดียวนี่ล่ะเนาะป้าเนาะ
แม่นแม่น
บัดนี้อายุลุงจักปีแล้วค่ะ
67
หกสิบเจ็ดปี
ฮ้วยบ่แน่เด้อว่าสิเอา พ.ศ. เราเกิดเอาอายุเกิดเลาเนาะ
พ.
เพราะว่า
ศ. เกิดเด้ป้า
500 พ.ศ. 500เลย พ.ศ. เกิดเลา
เพราะว่าฝันเกี่ยวแต่กับลุงเนาะ
เอาฮอดพ.ศ.อยู่บ่เว้ย ฝันแต่เกี่ยวกับเลา
ค่ะ
คันคือคือเว้าในอันนี้นั่นเลขเลาก็เลขเลาก็เข้าตลอดนะคันเราฝันเกี่ยวเลานี่
ค่ะ
ค่ะ
ปีกว่าหั้นก็เลขเลาก็เข้าเดะเข้าเทิงล่างเทิงบนเลยเลเลขเลานั่นพ่อใหญ่นี่
ค่ะ
พ.ศ. เกิดเพิ่นสองห้าศูนย์ศูนย์
2500
ค่ะ ถ้าฝันเกี่ยวเพิ่นนี่คือเลขนี่มาแล้วล่ะ
ค่ะ
เหมือนงวดว่างหั้นก็ฝันเนาะป้าเนาะ
ฝัน คันฝันเห็นเลานั่นเลขเลาเข้าตลอดคือกัน
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของป่ามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีหยังแหล้วมีแค่นี้ติฝันก็ฝันบ่ยาวฝันมื้อละน้อยน้อย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาเลยรับชมรับฟังน้กันเนาะค่ะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขความฝันของป้าคำค่ะป้าคำนี่เพิ่นเสี่ยงเลขค่ะท่านผู้ชม เสี่ยงเลขฝันสองฝันค่ะ ฝันสองคืนซ้อนเพิ่นว่า ฝันแรกเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปกับคุณลุงค่ะ เขาบอกให้ไปปาดเนื้อค่ะท่านผู้ชม ปาดนี่งัวก็เป็นโตเพิ่นว่า เพิ่นก็ได้ปาดเนื้อเนาะค่ะเนาะบัดนี้เพิ่นก็มาฝันค่ะ ฝันแบบงวดที่ผ่านมาเพิ่นว่า มีคนกลุ่มเก่าค่ะ มาชวนคุณลุงไปเล่นไพ่ค่ะท่านผู้ชม ในความฝันนั่นก็เห็นแต่ปอกแปดกับปอกเก้าเนาะค่ะป้าคำเพิ่นก็เลยให้แนวทางตัวเลขมาค่ะท่านผู้ชม เลขที่ป้าคำเพิ่นเสี่ยงก็156 165 เลขตีฝันเพิ่นก็089 098 อายุคุณลุงก็67 ปีค่ะ พ.ศ. เกิดลุงก็2500ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่นเอาไปเป็นแนวทาง งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับแนวทางตัวเลขของป้าคำกันทุกคนค่ะ นุชน้อยก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบคลิปเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตาม นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่องนำแหน่เด้อค่ะ ฝากช่องนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ